ที่ร้านเรานะครับก็จะใช้เครื่องตัดฟิล์มนะครับยี่ห้อมิมากิทั้ง 2 ตัวเลยช่วยกันตัดฟิล์มนะครับมันสามารถลดการใช้คัตเตอร์ในการทำงานได้มากกว่า 95% แน่นอนเมื่อใช้คัตเตอร์น้อยโอกาสที่จะทำให้เกิดรอยจากการใช้คัตเตอร์กรีดตัวรถจะน้อยกว่านะครับเส้นทุกอย่างมันจะตรงนะครับมันจะเข้ารูปมากกว่าการกรีดด้วยมือสวัสดีครับผมเอ็ม Shine Club นะครับวันนี้ขออนุญาตพามาชมงานตัดฟิล์มใสกันรอยด้วยระบบคอมพิวเตอร์ซอฟต์แวร์นะครับเพราะว่ามีหลาย ๆ ท่านเนี่ยสอบถามเข้ามาว่าวิธีการติดตั้งฟิล์มใสกันรอยนะครับแบบตัดด้วยระบบคอมพิวเตอร์ซอฟต์แวร์เป็นยังไงเดี๋ยววันนี้จะขออนุญาตทำเป็นวิดีโอคลิปสั้น ๆ ให้ชมกันนะครับที่ร้านเรานะครับก็ใช้เครื่องตัดฟิล์มนะครับยี่ห้อมิมากิทั้ง 2 ตัวเลยช่วยกันตัดฟิล์มนะครับระบบคอมพิวเตอร์ซอฟต์แวร์ก็คือซอฟต์แวร์นะครับตัวนี้มันก็จะมียี่ห้อรถนะครับรุ่นรถแล้วก็ปีให้เราเลือกนะครับว่าเราจะเลือกตัดฟิล์มสำหรับรถรุ่นไหนปีไหนนะครับตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องตัดที่เราใช้ในการตัดฟิล์ม 2 ตัวตัดพร้อมกันเลยเนื่องจากว่ามันจะช่วยในการย่นระยะเวลาในการตัดฟิล์มลงไปได้ค่อนข้างเยอะนะครับตัวนี้พนักงานของเรากำลังควบคุมเครื่องตัดอยู่นะครับซึ่งในแผ่นฟิล์มพวกนี้ก็จะมี pattern ต่างๆอาจจะเป็นประตูนะครับหรือจะเป็นแก้มหลังหรือเป็นกันชนหน้าฝากระโปรงพวกนี้ก็จะอยู่ในแผ่นฟิล์มพวกนี้รวมถึงรายละเอียดเล็กๆน้อยๆของตัวฟิล์มอย่างเช่นภายในห้องโดยสารปุ่มกดหรือชิ้นส่วนต่างๆที่เราสามารถวางไปใน pattern ที่ตัดมาได้เครื่องก็จะตัดออกมาอย่างนี้เลยนะครับอย่างผืนนี้ก็ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็กำลังม้วนฟิล์มเก็บแล้วก็เดี๋ยวจะตัดผืนใหม่ขึ้นมาส่วนตัวนี้ก็กำลังตัดอยู่นะครับหลักการของเครื่องตัดฟิล์มทำงานยังไงตัวนี้นะครับก็เป็นข้อมูล Data ของตัวคอมพิวเตอร์ซอฟต์แวร์ที่ยิงเข้ามาที่เครื่องตัวนี้เครื่องตัวนี้ก็ทำหน้าที่สั่งตัดนะครับจะเห็นว่ามันจะมีลายที่เป็นรอยมีดกดลงไปบนตัวฟิล์มนะครับระบบการตัดด้วยคอมพิวเตอร์ซอฟต์แวร์เนี่ยไม่ได้เป็นระบบเลเซอร์นะครับลูกค้าจะเข้าใจว่ามันเป็นระบบเลเซอร์ยิงไหมจริงๆมันไม่ใช่มันเป็นหลักการก็คือเป็นใบมีดเท่านั้นเองเดี๋ยวผมให้ดูใบมีดนี่นะครับก็จะเป็นตัวใบมีดที่ใช้ในการตัดนะครับก็จะทำหน้าที่ในการตัดลงไปบนตัวฟิล์มนะครับนี่นะครับเป็นใบมีดที่เราใช้เครื่องก็จะค่อยๆตัดเข้าไปแล้วก็ออกมาเป็นตัวของรถรุ่นนั้นเลยอย่างตอนนี้ที่กำลังตัดอยู่ก็น่าจะเป็นกันชนหน้าของ Porsche Taycan นะครับที่กำลังรอติดตั้งฟิล์มกันอยู่นี่นะครับถ้าจะสังเกตดูจะเห็นรอยตัดนะครับที่เป็นรอยใบมีดที่กดลงไปบนตัวฟิล์มนะครับก็จะเห็นว่าเครื่องกำลังทำงานอยู่ข้อดีของการตัดฟิล์มด้วยระบบคอมพิวเตอร์ซอฟต์แวร์ก่อนติดตั้งฟิล์มใสกันรอยนะครับอย่างแรกเลยนะครับก็คือมันสามารถลดการใช้คัตเตอร์ในการทำงานได้มากกว่า 95% จากเดิมที่เราใช้คัตเตอร์กรีด 100% เนี่ยเราใช้คอมพิวเตอร์ในการตัดฟิล์มนะครับก่อนติดตั้งเนี่ยเหลือแค่ใช้คัตเตอร์ในเพียงแค่ในการเก็บงานนิดๆหน่อยๆประมาณ 5-10% ไม่เกินตรงนี้แน่นอนเมื่อใช้คัตเตอร์น้อยนะครับโอกาสที่จะทำให้เกิดรอยจากการใช้คัตเตอร์กรีดบนตัวรถจะน้อยกว่านะครับหรือแทบไม่มีเลยทำให้ตัวรถเองก็ปลอดภัยสีรถเองก็ปลอดภัยจากการทำงานมากขึ้นนะครับแล้วก็ส่วนที่ 2สำคัญมากๆก็คือเมื่อเราตัดด้วยระบบคอมพิวเตอร์ซอฟต์แวร์แน่นอนนะครับตัว body ของรถตัว pattern ต่างๆเนี่ยที่มันถูกคอมพิวเตอร์ในการตัดมาเนี่ยเส้นทุกอย่างมันจะตรงนะครับมันจะเข้ารูปมากกว่าการกรีดด้วยมือไม่ว่าจะเป็นจุดพับรอยผ่าหรือรอยต่อต่างๆพวกนี้จะทำได้ค่อนข้างดีกว่าการกรีดด้วยมือนะครับ1ก็คือปลอดภัยจาก รอยคัตเตอร์และ 2 ก็คือวางงานติดตั้งก็จะสวยงามเข้ารูปมากกว่านะครับสำหรับท่านที่สนใจติดตั้งฟิล์มใสกันรอยกับทาง Shine Club นะครับอยากให้ลองเสียสละเวลาของท่านกันอีกสักนิดนึงนะครับเข้ามาดูการทำงานของเรามาดูการติดตั้งฟิล์มจริงๆมาดูการตัดฟิล์มมาดู pattern ของเรานะครับมาดูว่าฟิล์มของเรามันสวยแล้วก็ใสนะครับมันคุ้มค่ากับการที่เราจะจ่ายเพื่อปกป้องรถของท่านไหมนะครับ